สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องรหัสผ่านหน้าจอนะครับ ที่ต้องคุยก็ง่ายๆเลยเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าเอามาซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เครื่องดับตั้งแต่เมษานะครับ วันนี้วันที่ 23 แล้วนะ วันนี้วันที่ 23 พฤษภาแล้ว 23 พฤษภาเครื่องดับ 20 เมษายนนะครับ ลูกค้าไม่ได้ให้รหัสหน้าจอมา คราวนี้ช่างก็จะลองไม่ได้นะครับ อารมณ์เหมือนกับว่าเอารถสไลด์เนี่ยไปลากรถที่สตาร์ทไม่ติดมา แล้วมาจอดไว้ที่อู่ แล้วลูกค้าก็ถือกุญแจรถนั้นกลับบ้านด้วย แล้วช่างจะซ่อมรถยังไงครับ กุญแจรถไม่ให้ไว้นะครับ ก็เหมือนกันนี่แหละ อันนี้รหัสหน้าจอไม่ให้ไว้ก็ลองไม่ได้นะ อันนี้ยิ่งสำคัญด้วยคือถ้าเกิดรหัสไม่ให้มา เวลาเราไปใส่ปุ๊บ ผิดนึกออกไหมครับ อันนี้ยังไม่ครบ 6 ตัวนะ ใส่ผิด 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง 5 ครั้ง มันก็จะขึ้นนับถอยหลังใช่ไหมครับ นับถอยหลังไม่ให้เราใส่รหัสนะครับ พอรอบต่อไปก็นับถอยหลัง รอบแรก 1 นาที รอไปรอบ 2 5 นาที รอบ 3 ก็ว่าไป 5 นาที 30 นาที 1 ชั่วโมง ก็ว่าไปจนสุดท้ายก็คือไม่ยอมให้ใส่รหัสนะครับ ซึ่งช่างที่เขาซ่อมงานเนี่ยเขารู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าไม่ให้รหัสมาก็ไม่ต้องไปพิมพ์นะครับ แต่มันจะมีอยู่บางเครื่องนะครับ ที่อาการทัชสกรีนรวนเวลาเราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยใส่จอเข้าไปแล้วจอมันรวนนึกออกไหมครับ จอมันรวนก็คือจอมันสัมผัสเองเนี่ย อย่างเช่นตอนนี้อยู่ที่หน้าโชว์ฉุกเฉินนะ กดไม่เป็นไรเนี่ย หน้าจอมันรวนมันก็กดรหัสหน้าจอไปเองพิมพ์แบบเนี้ยนะครับ จอมันเสียหรือเครื่องมันเสียเกี่ยวกับระบบทัชสกรีนเนี่ย กดไปแบบเนี้ย เครื่องก็ล็อกเองครับ นั่นแหละครับคือปัญหา ต่อไปพอเครื่องไม่ให้เราใส่รหัสก็จำเป็นที่จะต้อง restore เครื่อง พอ restore เครื่องก็จำเป็นอีกแหละ ที่จะต้องรู้รหัสผ่าน Apple ID แล้วก็ชื่อ Apple ID ด้วย ต้องถูกต้องตรงกันกับเครื่องนี้นะครับ ฉะนั้น เครื่องนี้ลองไม่ได้ จะลองได้ก็แค่ใส่ซิมนะครับ ซิมที่รู้เบอร์ แล้วก็โทรเข้านะครับ รับสายก็จะฟังลำโพงได้ ลองไมโครโฟนได้นะครับ กล้องหน้ากล้องหลังลองไม่ได้ ไมค์กล้องหน้า ไมค์กล้องหลังก็ลองไม่ได้ Wi-Fi ก็เปิดลองไม่ได้ บลูทูธก็เปิดลองไม่ได้ เข็มทิศก็เปิดลองไม่ได้อีก ระบบหมุนหน้าจอเวลาดูหนัง ก็ลองไม่ได้อีกนะครับ เมนูบันทึกเสียงเวลาไปใช้บันทึกเสียงในที่ประชุมนี้ก็บันทึกเสียงไม่ได้ อีกอย่างจะโทรแอปโทรไลน์ นึกออกไหมครับ โทรเฟซโทรไลน์เขาเรียกว่าโทรผ่านแอปพลิเคชัน ก็ลองไม่ได้อีกนะครับ ไมโครโฟนของแอปพลิเคชันใช้ต่างหากนะครับ ไม่ได้ใช้กับไมค์สนทนา นะครับ ปรับแสงนี่เร่งลดแสงหน้าจอ control ไม่มีนะครับ control bar ไม่มีปุ่มควบคุมแถบควบคุมเร่งลดแสงไม่ได้อีกนะครับ เครื่องไหนที่มี True Tone ตั้งเลือกเปิดปิด True Tone ได้ไหมไม่ได้อีกนะครับ ไฟฉายไฟแฟลชสำหรับ OS ต่ำนะเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ OS ต่ำอยู่ก็คือเปิดไฟฉายไม่ได้นี่กดตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ กดไฟฉายไม่ได้ ไฟแฟลชก็เปิดไม่ได้ ครับ สแกนนิ้วมือล่ะ ลองก็ไม่ได้อีกสแกนนิ้วมือเห็นไหมครับ สแกนใบหน้าล่ะสำหรับรุ่นที่สแกนใบหน้า ก็สแกนไม่ได้อีกนะครับผม ก็เป็นแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นเครื่องนี้จะลองได้ก็คือใส่ซิมรู้จักเบอร์แล้วก็โทรเข้าโทรออกได้แค่นั้นเองนะครับผมเมนูอื่นๆลองไม่ได้สำหรับเครื่องที่ส่งมาจากต่างจังหวัดแล้วก็ไม่ได้ให้รหัสหน้าจอมาก็ ส่งกลับแค่นี้นะครับ ก็คือลองได้เฉพาะเมนูต่างๆ ที่ลองได้ก็คือโทรเข้าเท่านั้นนะครับ รับสายแล้วก็สนทนาดูเสียงไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ลองระบบชาร์จได้แค่นี้ครับผม สำหรับเครื่องที่ส่งมาซ่อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าส่งมาหรือว่าลูกค้าส่งมานะครับ จากต่างจังหวัดหรือในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ให้รหัสหน้าจอมาก็คือลองไม่ได้ตามที่แจ้งไปนะครับ ประมาณ 14 รายการนะครับผมที่ลองไม่ได้นะครับ 1 กล้องหน้า 2 กล้องหลัง 3 ไมค์กล้องหน้า 4 ไมค์กล้องหลังนะครับ 5 Wi-Fi 6 Bluetooth 7 เข็มทิศ 8 ระบบหมุนหน้าจอนะครับ 9 ไมค์บันทึกเสียง 10 ไมค์แอปพลิเคชันนะครับ 11 ปรับแสงหน้าจอนะครับ 12 True Tone สำหรับรุ่นที่มีนะครับ 13 ไฟฉายไฟแฟลชนะครับ 14 สแกนนิ้ว สแกนใบหน้า ตามนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ